สวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬาในวันนี้กันก่อนนะครับ ไปกันที่แมนเชสเตอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ซิตี้แพ้เลสเตอร์สองประตูต่อห้านะครับซิตี้ได้ประตูจากริยาดมาเรส แล้วก็นาธานอาเก้นะครับเลสเตอร์ครับเจมี่วอร์ดี้ยิงแฮตทริกได้นะครับจุดสองจุดโทษในนี้ แล้วก็ยูริติลมงอีกหนึ่งจุดโทษ อีกประตูหนึ่งมาจากเจมส์แมดดิสันนะครับ ก็ เอ่อเลสเตอร์มาในชุดสี บรันดีนะครับ ก่อนที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้อย่างสวยงามยิงไปแล้วสิบสองประตูในฤดูกาลนี้นะครับ ก็เป็นซิตี้เนี่ยไม่เสียห้าประตูในบ้านมาสี่ร้อยสามสิบแปดเกมก่อนหน้านี้นะครับชนะสามเกมแรกในลีกสูงสุดสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรด้วยนะครับ และก็เอ่อ วอร์ดี้วาร์ดี้นะครับเจมี่วาร์ดี้ยิงซิตี้ไปแล้วแปดประตูตั้งแต่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเข้ามาคุมทีมนะครับ ก็เป็นเกมที่ดีสำหรับเจมี่วาร์ดี้แล้วก็เลสเตอร์นะครับไปกันที่ฮอฟเฟนไฮม์นะครับถล่มบาเยิร์นมิวนิกสี่ประตูต่อหนึ่งอังเดรคลามาริช นะครับทำสองประตูเมื่อวานนี้ก็ทำให้บาเยิร์นมิวนิกแพ้แบบน่าตกใจทีเดียวนะครับ ก็โอกาสยิงพอๆกันนะครับแต่ว่าด้วยจำนวนลูกเข้ากรอบที่มากกว่าแล้วก็ทำประตูได้ทำให้ เอ่อบาเยิร์นแพ้เกมแรกของฤดูกาลในที่สุดนะครับ ลงมาในครึ่งหลังนะครับสำหรับ โรเบิร์ต เลบานดอฟสกี้แต่ก็ช่วยทีมไม่ได้ที่โรมนะครับยูเวนตุสไปเอาหนึ่งแต้มมาได้จากสองประตูของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแต่ว่า โรม่าเองนะครับสองประตูได้มาจากเอ่อจอร์ดองเวเลตูนะครับ ก็เลยทำให้แบ่งแต้มกันไปมาคิทยานทำหนึ่งแอสซิสต์ด้วยในนี้นะครับคนที่โดนไล่ออกไปเป็น อาเดรียนราบิโอนะครับยูเวนตุสก็มีสะดุดบ้างนะครับในช่วงเปิดฤดูกาล ที่บาร์เซโลนานะครับก็อังซูฟาติยิงสองประตูและก็ประตูของเรโนเมสซี่ แล้วก็ลูกเข้าประตูตัวเองนะครับทำให้บาร์เซโลนานั้นชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ในเกมเจอกับ บี อาร์ เรอัลเมื่อวานนี้นะครับก็ มีไปแตะมือกับโรนัลด์คูมันด้วยนะครับก็แสดงให้เห็นว่ายังเล่นได้แหละ ในสภาพที่จะเกิดอะไรขึ้นกับ ทีมก็ตามพร้อมสู้ศึกนะครับ ที่มาดริดแอตเลติโกมาดริดก็ชนะกรานาดาได้ไม่ยากนะครับหกประตูต่อหนึ่งก็คนยิงประตูเดียโกคอสตา และก็อังเกลกอเรีย แล้วก็เซกิล่ายอเรนเต้แล้วก็ลุยโซเลสสองประตูนะครับเป็นวันที่ร้อนแรงสำหรับลุยโซเลสสองประตูและหนึ่งแอสซิสต์เมื่อวานนี้ทำให้ เอ่อแอตเลติโกมาดริดก็เปิดฤดูกาลอย่างสวยหรูทีเดียวนะครับ ผลฟุตบอล เมื่อวานนี้นะครับก็ ที่อังกฤษเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้ลีดส์ ศูนย์หนึ่ง เชฟยูอย่างที่บอกอาการหนักนะครับสเปอร์เสมอนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง ซิตี้แพ้เลสเตอร์ สองห้า เวสต์แฮมถล่มวูฟ สี่ศูนย์ นะครับ ที่สเปนโอซาซูน่าแพ้เลบันเต้ หนึ่งสาม ไอบาแพ้บิลเบา หนึ่งสอง แอตมาดริดชนะกรานาดา หกหนึ่ง บายาโดลิดเสมอเซลตา หนึ่งหนึ่ง กาดิสแพ้เซบีย่า หนึ่งสาม บาร์เซโลนาชนะเบียเรอัล สี่ศูนย์ ที่เยอรมนีฮอฟเฟนไฮม์ชนะบาเยิร์น สี่หนึ่ง ไฟบวกเสมอวอล์ฟสบวก หนึ่งหนึ่ง ที่อิตาลีนะครับสเปเซียแพ้ซาซัวโล หนึ่งสี่ ที่เวโรนา ชนะอูดิเนเซ่ หนึ่งศูนย์ โครโตเน่แพ้มิลาน ศูนย์สอง นาโปลีถล่มเจนัว หกศูนย์ โรม่าเสมอยูเว่ สองสอง ที่ฝรั่งเศสบอกโดเสมอนีส ศูนย์ศูนย์ นีมเสมอลอง หนึ่งหนึ่ง โมนาโกชนะสตาร์สบุก สามสอง ดิชงเสมอมงเปลีเย สองสอง อองเช่ชนะแบรส สามสอง ลอริยองเสมอลียง หนึ่งหนึ่ง แรงส์แพ้ปารีส ศูนย์สอง ที่ไทยนะครับโคราชเสมอสุโขทัย สามสาม แบงคอกแพ้ บี จี ศูนย์สอง ระยองแพ้เชียงราย ศูนย์สอง ประจวบแพ้ปราการ ศูนย์สาม นะครับที่ญี่ปุ่นเซนไดแพ้เซเรโซ สองสาม ซากันชนะโตเกียว สามศูนย์ คาชิมะแพ้โออิตะ ศูนย์สอง ฮิโรชิมาแพ้กัมบะ หนึ่งสอง โชนันแพ้คาวาซากิ ศูนย์หนึ่ง คาชิวะแพ้โยโกฮาม่ามารินอส หนึ่งสาม นะครับ แชมเปี้ยนชิพบริสตอลซิตี้ชนะเวนส์เดย์ สองศูนย์ บอร์นมัธชนะนอริช หนึ่งศูนย์ ประมาณนี้นะครับฟุตบอล เมื่อวานนี้ ข่าวอื่นๆที่เกี่ยวกับ ฟุตบอลนะครับเดี๋ยวยกมาสักข่าวเดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์กันก็เดวิดวากเนอร์นะครับคุมเอ่อชาลเก้ไม่ชนะสิบแปดเกมติดก็ถูกปลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ชนะเลยตั้งแต่รีสตาร์ทด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ผู้ช่วยก็ไปจากสโมสรเช่นกันก็ดีนะครับที่ชาลเก้ต้องรีบ ทำอะไรอะไรก่อนที่ตัวเองจะลงไปหนีตกชั้นจริงๆคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ ถูกแล้วนะครับก็วากเนอร์ก็ นำฮัสเตอร์ฟิลด์ตกชั้นนะครับนี่ก็มาเจอกับชาลเก้อีกไม่ใช่ช่วงที่ดีของเขานะครับ พรีเมียร์ลีกวันนี้มีฟูลแลมเจอวิลล่า ห้าทุ่มสี่สิบห้าโมงทีมเยือนน่าจะเบียดลูกหนึ่งลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล ตีสองยังเชื่อใจหงส์นะครับน่าจะชนะหนึ่งลูก ที่อิตาลีโบโลญญากับปาม่าตีหนึ่งสี่สิบห้าคิดว่าโบโลญญาน่าจะเบียดหนึ่งลูกนะครับนี่คือ ลีก หลักๆ แล้วก็ข่าวกีฬาอื่นๆนะครับคริกเก็ตสั้นๆนะครับในส่วนของ อินเดียนพรีเมียร์ลีกราชสถานรอยัลส์นะครับก็ชนะ King เอ็กซ์ ไอ ปัญจาบได้เมื่อวานนี้ในอินเดียนพรีเมียร์ลีกแต่ที่เป็นข่าวก็คือเป็นการเอ่อเป็นการชนะที่ ถือว่าพลิกสถานการณ์กลับมาได้คือปัญจาบครับทำได้สองร้อยยี่สิบสามออกสองนะครับในยี่สิบโอเวอร์ ราชสถานนั้นก็จัดการแซงได้นะครับในสถิติแต้มที่สูงที่สูงที่สุดที่สามารถแซงได้ในอินเดียพรีเมียร์ลีกสิบกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็ชนะไปในเหลืออีกสามลูกนะครับอากาวาวของปัญจาบตีหนึ่งร้อยหกนะครับแซมสันของรอยัลตีแปดสิบห้าเมื่อวานนี้นะครับ ที่อังกฤษนะครับถ้วย เอ่อการแข่งขัน เอ่อในระดับเอ่อสโมสรประเทศนะครับโซเมอร์เซตนะครับกับเอสเซ็กก็ เสมอกันไปเมื่อวานนี้นะครับโซเมอร์ก็เอสเซ็กเมื่อวานก็ตีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าออกหกก็ต้านอยู่นะครับทำให้ เออเสมอกันแล้วเอสเซ็กนั้นได้แชมป์จากการที่ทำแต้มในอินนิ่งแรกได้มากกว่าไลอันเทนดัชเชตีสี่สิบหกนะครับ ก็ ในก็ทำให้ เอ่อเอสเซ็กนั้นก็ได้แชมป์ไปนะครับอาลาสแตร์คุกนะครับก็ ตีไปสามสิบเอ็ดนะครับใน อินนิ่งแรก นะครับเอ้ยอินนิ่งอินนิ่งสองสี่อินนิ่งแรกตีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองซึ่งก็เพียงพอนะครับที่จะทำให้ เอสเซ็กได้แชมป์ไปยินดีด้วยนะครับ ปาเป้าที่เยอรมนีเดวอนปีเตอร์เซนชนะจอห์นนี่เคลตันในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็ เคลตันนะครับอยู่อันดับสิบเก้านะครับส่วนปีเตอร์เซนอยู่อันดับห้าสิบเอ็ดใน ตาราง มือวางเอ่อมือวางอันดับนะครับก่อนที่ ในส่วนของ เอ่อปีเตอร์เซนจะชนะไปแปดต่อสามนะครับในรอบชิงได้แชมป์ไปนะครับ สนุกเกอร์เองมาร์คเซลบี้ก็ชนะมาตินโกในรอบชิงชนะเลิศเก้าต่อแปดเฟรมนะครับได้แชมป์ในส่วนของ รายการยูโรเปียนมาสเตอร์สไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นการกลับมาที่ดีของมาร์คเซลบี้หลังจากตกรอบรองชนะเลิศชิงแชมป์โลกไปนะครับ เอาข่าวที่สหรัฐอเมริกาเอาข่าวกอล์ฟกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปอเมริกาเต็มตัว กอล์ฟโคลาเลสปุนตาคานารีสอร์ทและคลับแชมเปี้ยนชิพแชมป์ก็ตกเป็นของนักกอล์ฟอเมริกันเองนะครับก็คือ ฮัตสันสแวฟฟอร์ดนะครับเมื่อวานตีลบสามจบที่ลบสิบแปดนะครับ ชนะไทเลอร์แมคคัมเบอร์สโตรกเดียวเมื่อวานนี้นะครับอันดับสามเป็นแมคเคนซี่ฮิลส์จากแคนาดานะครับเมื่อวานตีลบสองจบที่ลบสิบหกครับแมคคัมเบอร์ตีลบหกจบลบสิบเจ็ดนะครับอันดับสี่เป็นเนทแลชลีย์นะครับเมื่อวานตีลบสามวันนี้จบลบสิบห้านะครับก็เป็นวันที่ไม่ดีสำหรับอดัมลองนะครับที่วันนี้ตีเมื่อวานตีบวกสามเลยจบลบสิบสี่นะครับก็เลย พลาดไปเมื่อวานนี้รางวัลนะครับสำหรับคนที่ได้ก็ ในส่วนของผู้ชนะได้ไป เจ็ดแสนสองหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็รองลงมาแมคคัมเบอร์เนี่ย สี่แสนสามหมื่นหกพัน เหรียญแมคเคนซี่ฮิล สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ กีรเดชอภิบาลรัตน์จบเมื่อวานตี หกสิบเก้า เมื่อวานนี้ก็เลยจบที่ลบ ลบหนึ่งนะครับ หกสิบเก้า รู้สึกจะก็ คือ สามอันเดอร์พาร์ตีลบสามจนจบลบหนึ่งได้เงินรางวัลกลับไป แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญด้วยกันนะครับ ก็ สองแสน กว่าเบาๆนะ ในการแข่งขันยูโรเปียนทัวร์ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ อติวิเจวัฒนานนท์ก็ ตีได้ตีทำสี่วันทำได้เจ็ดอันเดอร์พาร์นะครับก็ได้อันดับสามร่วมไปครองก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผู้ชนะ ก็คือจอห์นแคทลินนะครับเมื่อวานตีลบหกนะครับก็เลยแซงขึ้นมาได้แชมป์ไปได้ที่ ลบสิบอันเดอร์พาร์นะครับก็ ผลงานน่าพอใจอันดับสองนะครับอารอนไร เมื่อวานตีเวนพาร์เลยจบที่ลบแปดนะครับรายการกอล์ฟ Irish Open ที่ไอร์แลนด์เหนือเมื่อวานนี้นะครับ ในส่วนของ เทนนิสนะครับ เอ ที พี ทัวร์ก็ ที่เอาที่ฮัมบูร์กก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ว่ากันที่ French Open อังเดรรูเบลฟ ชนะสเตฟานอสซิซิปาสนะครับหกต่อสี่ สามต่อหก เจ็ดต่อห้านะครับก็ได้ แชมป์เป็นรายการที่สามของปีแล้วนะครับก็ เตรียมพร้อมที่จะไปแข่งในส่วนของ เอ่อฮัมบูร์กโอเพนต่อเออใช่ French Open ที่ปารีสต่อไปนะครับไปกันที่ ดับเบิลยู ที เอ ทัวร์ที่สตราสบูร์กเอลิน่าสวิโตลิน่านะครับชนะเอลิน่าเรบัคคิน่าหกต่อสี่ หนึ่งต่อหก หกต่อสองนะครับแล้วก็เดินทางเข้าไปใน ปารีสกัน ข่าวจากฝั่งอเมริกาเอาโจมอนทาน่าก็ก่อนนะครับตำนาน quarterback ของ San Francisco forty-niners นะครับ ก็ คือว่าได้ ก็คือมีคนจะมาลักพาตัวหลาน อายุเก้าเดือนของ ตัวเองนะครับแต่ว่าก็เออช่วยออกมาได้นะครับ ก็เลย เป็นข่าวก็คือข่าวนี้ออกมาเมื่อเย็นวันเสาร์หรือว่าเที่ยงวันอาทิตย์ตาม เวลาบ้านเรานะครับก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยจะเข้ามา หยิบ หลานที่หลับอยู่นะครับแล้วก็ เออ ก็ในส่วนของมอนทาน่าเข้าไปเจรจานะครับแล้วก็ก่อนที่จะคืนลูกให้แต่ว่าเอ่อตำรวจก็คงไม่ ทำอะไรมากก็ออกข้อหาเตรียมจับนะครับตามนั้น ในส่วนของอเมริกันฟุตบอลมหาวิทยาลัยนะครับก็ Ohio State Penn State Oregon นะครับก็กลับเข้ามาสู่ ทีมวางอันดับนะครับหลังจากที่ลีกประกาศของ conference ของแต่ละอันประกาศจะเล่นในฤดูกาลนี้นะครับในสัปดาห์นี้เคลมสันก็ยังอยู่อันดับหนึ่งนะครับอลาบามาอยู่ในอันดับที่สองในเวลานี้ใน ที่ทั้งสองมหาวิทยาลัยเปิดฤดูกาลไป ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ มหาวิทยาลัยที่ขึ้นมาอีกก็ไมอามี่นะครับขึ้นมาอยู่อันดับแปดแล้วใน เวลานี้นะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยที่ หลุดไปก็อาร์มี่เคนทักกี้แล้วก็ลุยวิลล์นะครับ แล้วก็ลุยเซียนาลาฟาเยตกับเวอร์จิเนียเทคก็จากการที่มหาลัยใหญ่กลับมามหาวิทยาลัยตัวเองก็หลุดออกไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ในสัปดาห์หน้าก็มีคู่ใหญ่เท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม เจออลาบามาออเบิร์นเจอกับจอร์เจียเดี๋ยวจะรีวิวทีในวันเสาร์นะครับ ในส่วนของเบสบอลจบฤดูกาลแล้วก็ไล่คนออกได้แล้วนะครับบอสตันเรดซ็อกซ์ไล่หัวหน้าโค้ชรอนโรนิเคนะครับ อย่างรวดเร็ว ก็โรนิเคก็คุมไม่มีงานอยู่ประมาณห้าปีมาคุมเรดซ็อกซ์ก็อยู่ไปปีเดียวนะครับ ก็ในส่วนของตัวโรนิกนะครับก็ คุมเรดซ็อกซ์สถิติชนะยี่สิบสี่แพ้สามสิบหกในฤดูกาลนี้นะครับก็เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่ามันแฟร์ขนาดไหนกับสถานการณ์ของ เอ่อ เบสบอล นะครับที่เขาชนะด้วยผู้เล่นประมาณนี้และเขาก็ยังโดนปลดอยู่ดีนะครับ ก็เลยมีรายงานข่าวออกมาว่า Red Sox นั้นน่าจะสนใจอเล็กซ์โคดานะครับกลับมาเป็น หัวหน้าโค้ชหลังจากปีหลังจากปีนี้ถูกแบนเนื่องจากกรณีของ เอ่อการโกงสัญญาณกับ Houston Astros เลยที่โครานั้นเป็นสตาฟอยู่เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ในส่วนของ แอล เอ Angels ก็เชิญบิลลี่เอฟเลอร์ออกไปเช่นกันนะครับบิลลี่เอฟเลอร์เป็นประธาน ทั่วไป ของทีมนะครับโดยที่ Angels นั้นมีฤดูกาลที่แพ้มากกว่าชนะเป็นปีที่ห้าติดต่อกันแม้คุณจะมีไมค์เทราแต่คุณก็ดันไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็สถิติอยู่ที่จุดสี่หกเก้า นะครับตลอดห้าปีที่ว่านั้น ก็เป็นทีมที่ ดูแล้ว มันก็ต้องหาอนาคตใหม่ๆมาเพราะดู Dodgers นี่มีผลงานทุกปีและ Angels นี่ก็คือ หลับเลยนะครับ ในส่วนของ NASCAR นั้นผู้ชนะในสัปดาห์นี้เคิร์ตบุชนะครับ โดยที่เขานั้นไม่เคยชนะเลยที่บ้านตัวเองใน ลาสเวกัสนะครับแต่การชนะในครั้งนี้ก็ถือว่าเอ่อพิเศษ สุดๆนะครับก็ ในส่วนของเคิร์ตบุชเองนะครับก็ตอนนี้เป็นหนึ่งในแปดคนที่ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ NASCAR ในปีนี้นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆไปจับกัน เพราะว่า NASCAR ก็จะค่อยๆตัดคนออกไปเรื่อยๆนะครับในเส้นทางการ ลุ้นแชมป์ก็ดีสำหรับเขานะครับ เอ่อเอาส่วนของ เบสบอลกันบ้างเบสบอลตอนนี้ก็ได้โควต้าเพลย์ออฟสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ เอ่ออันเอาเป็นอันดับก็ได้นะครับ ก็ในส่วนของอเมริกันลีกจะเล่นก่อนในปีนี้นะครับในก็มีสิบหกทีมสายละแปดทีมนะครับก็หนึ่งเจอแปด สองเจอเจ็ดไปเรื่อยๆนะครับเอาในส่วนของ อเมริกันลีกก่อนอันดับหนึ่ง Tampa Bay Rays เจอกับอันดับแปด Toronto Blue Jays นะครับผู้ชนะจะเจอกับอันดับสี่ Cleveland Indians หรืออันดับห้า New York Yankees นะครับ และก็อันดับ ต่อมาก็คืออันดับสอง Oakland A's นะครับเจอกับอันดับเจ็ด Chicago White Sox นะครับผู้ชนะเจออันดับสาม Minnesota หรืออันดับหก Houston Astros แชมป์อเมริกันลีกปีที่แล้วนะครับ ในส่วนของ National League นะครับอันดับหนึ่ง แอล เอ Dodgers เจอกับอันดับแปด Milwaukee Brewers นะครับผู้ชนะเจออันดับสี่ San Diego Padres หรืออันดับห้า Saint Louis Cardinals นะครับอีกคู่หนึ่งอันดับสอง Atlanta Braves เจอกับอันดับเจ็ด Cincinnati Reds นะครับและก็อันดับสาม Chicago Cubs เจอกับอันดับหก Miami Marlins นะครับก็ ก็คือในการแข่งขันรอบนี้ทีมอันดับสูงกว่าจะได้เล่นในบ้าน ทุกเกมนะครับทีมไหนชนะสองเกมก่อนเป็นอันเข้ารอบนะครับ แล้วก็ทีมที่ชนะก็จะเดินทางไปแข่งในบับเบิลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะสรุปอีกทีในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะว่ากันต่อนะครับก่อนที่จะเริ่มเพลย์ออฟจบด้วยออสเตรเลียนะครับก็ เมื่อวานมีสองคู่สุดท้ายของ สัปดาห์นี้นะครับก็นิวซีแลนด์ชนะแมนลี่วาลิงกา สี่สิบ ยี่สิบแปด นะครับเซนต์จอร์จชนะเมลเบิร์น สามสิบต่อ ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับรอบ final เหมือนกันนะครับที่กำลังจะมาถึง Penrith Panthers นะครับก็ เข้าไปยืนในฐานะทีมวางอันดับหนึ่งนะครับโดยที่รอบ โดยที่รอบ final นะครับจะเริ่มในช่วงสุดสัปดาห์เหมือนกันกับในส่วนของออสเตรเลียนฟุตบอลนะครับ ก็เกมก็จะมีดังนี้ครับ Penrith Panthers อันดับหนึ่งเจอกับ Sydney Roosters อันดับสี่นะครับเล่นกันวันที่สองตุลาคม วันที่สามตุลาคมมีคู่นี้นะครับ ก็คืออืม Melbourne Storm อันดับสองเจอกับ Parramatta Eels อันดับสามนะครับและก็ สองเกมนี้นะครับชนะเข้ารอบรองนะครับอีกสองเกมแพ้คัดออกนะครับ Canberra Raiders นะครับทีมอันดับห้าเจอกับ Cronulla Sutherland Sharks นะครับอันดับแปดและก็อีกคู่หนึ่งจะเล่นวันที่สี่ตุลาคมนะครับ South Sydney Rabbitohs อันดับหกเจอกับ Newcastle Knights อันดับเจ็ด นะครับนี่คือตารางก็ทุกทีมได้เล่นในบ้านยกเว้น Melbourne Storm นะครับเพราะว่า Melbourne ก็คือปิดไปนานแล้วไปเล่นที่ Suncorp Stadium ที่ Brisbane แทนนะครับ อันนี้คือส่วนของรักบี้ลีกจะพูดอีกทีในช่วงที่จะเริ่มเพลย์ออฟวันที่สองตุลาคมนี้นี่คือทั้งหมดของ กีฬาในวันนี้ครบถ้วน นะครับสวัสดีครับ